พี่พีเขาตัดในพี่โอ้ยสามไม่ดีโอ wow. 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 ้ฮ่าในึสามพี่เขาตัวในพี่ว้าวว้าวพี่เขาตัวในพี่พี่แค่พี่สลบพี่สวยี่ขาตัวในพี่สวยพี่เขาตัวในพี่อยู่เขาพี่เฮ้ยกินเด็กเลยกินเด็กเลยเฮียเด็กเข้ามากินเด็กมาเลยโอ้โหโอ้โหโหเขาตั้งอะไรคะ สาเขาตั้งไหนครับโอ้ยตายอยู่แล้วอ้าขาตั้งไหนครับพี่ ไปยากกุโตกุดทะลุไปยกุโตกุดทะลุตกุลุอยากกินไม้ยาหองอพี่ปจะับอทนพี่อะหน่อยีหน่้าหน่งสาอเอออไพก็ได้พี่ขอไพ่ก็ได้พี่เอาขอไพ่พี่ไพ่ยูวไพ่ยูไพพี่ไพ่พี่ยกินไพ่ ไม่มีใครให้เลยอ่ะไอ้หี้อไม่มีใครให้เลยอ่ะขอข้าวเลยพี่พี่พี่ขอข้าวเลยพี่พี่พนด้าตั้งมาเพนข้าพี่เพนด้าพี่พี่พนด้าฝไแล้วเหรอ อะไรครับ้ค่รหว่างผมไดช็อปช็ออยากจะเห็นอยากส้อมบัตรขอเป็นเป็นอยากเห็นทนี่ใครถ่ายรูปร้อครับใครถ่ายรูปอ่ะใครถ่ายรูป้องยใครถ่ายรูปสองกินพิซซ่าพอถ่ายรูปหรครับถ่ายรูปด้ครับ มานี่มามามากินอาหาราถ่ายรูปเ้วยะนี่เต้าตสวยน่ารักด้วยเพราไมุ่กนมันมีปากมีหูมีได้ฟีครับเก็บตาบเก็บตาเก็บตายไตายอตายไอ้ไอ้กูตายไอ้หี้ยเอากูตายกูเป็นไรอ่ะกูเป็นไรตายอ่ะกูเป็นไรตายเนี่ยเอ้ยเอาบังตายมาลดทีเดียวมาตายเลยโอ้ยยยยวย

บอกพี่เอ็กขอขอรถบัสได้ไหมรถบัสรถบัสขอรถบัสหน่อยรถบัสหน่อยขอั้พี่ขอั้กับพี่พี่ขอ้รถบพี่ขอพี่ออไ่พี่ขอรถบัสหน่อยขอรถบัสหน่อยครับพี่ขอรถบัสหน่อยด้ัไไับเพื่อนอรถบัหน่อยขอรถบัสหน่อยพี่เอรถบัสหน่อยพี่เอไปพี่เอ

ทำนมก็เป็วะเนี่ยขึอะไรไม่เนี่ยทำไมไม่แยกโตเกียวล่ะเขาตั้งหน่อยกูณไปทำอะไรวะเนี่ยไล่เข่าไล่เข่าเมาเมาไล่เข่าเมาเมาเป็นได้ไรกูไล่เข่าไล่เข่าอยู่ไปนไดนี่เฮีย พุทธค่ะหาเลยพุทธคากกะทำบลังก์เงินอะไอ้เหี้ยเอาดีแดดอจะไปไหนกันรูมุทธค่ทำบลังกเอ่ะเกมมีสตอรี่มีสตอรี่หรอมีเป็นตามีเป็นตาแรงหน่อยแรงหน่อยแรงน่อยแรงน่อย รถโคตรตากเลยมันมันเหรอมาล้อเราทำไมรถัวสามาโมรถจักรยานเลยแ้วอันนี้แรงแล้วมึงบอกกระเจาวันนี้อันนี้ใครเป็นไหมอ่ะเฮ้ยฉันด่าหนักมึงอ่ะ พ <Workers intendent> ี่กับพูเบนดต้าเต้าต้ต้าเต้เต้าเต้่เตเต้าเต้ยเต้าเ้าเเเ้เ่เ

ไอยเราเอาอเราไว้ไม่พงพอ คนจะหลบขอยืมตายหมดเลยยืมพิษคนเอาเลยหนีหมดเลยเอาเอาเอาแกงกระดานระเบิดกระโดงไป

que é eu que <laughs>